เนี่ยแม่อยู่เนี่ยไปไปไปหนูไปไปโน่นเร็วเร็ว เร็ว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  เออไปโน่นไปไป มานี่มา มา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  เร็ว ระวังแม่มานะระวังแม่มานะ แม่มันอยู่ตรงนี้ คอยมองมองดูแม่มันด้วยนะ มันหลงแม่มันอ่ะ ไป ไปแล้วไปไปไปนู้นแหละไปไป ไป แล้วมันออกตรงไหนไม่รู้นะแม่มันอ่ะ
เพิ่งเกิดเลยเนี่ย
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดนะแม่มันอยู่ตรงนี้เอง มันหิวนมมันอ่ะ
ไม่ยอมหนีห่างจากรถ ตอนที่เขาห่างกับแม่เขาคงมาเจอรถ แล้วก็เลยชินกับเสียงเนี้ยที่
ติดรถอยู่
ใช่
ติดรถอยู่เลยไม่ไปไหนด้วย พวกกันเปล่าเปล่า
มันมันหกเมตรไงเอาไหลลงไปเลยไหลได้ ไหลไปเลยไหลไปเลย ไหลไปเลยไหลไปเลย
ปล่อยเลยเอาไปไปไปสู่ป่าไปไป
ต้องหามมาที่นู่น
ไปหาแม่เลยไปไม่ต้องหาปล่อยเลยเปิดประตูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้องให้ ลองเดี๋ยวดูวิ่งมาดิ
ตอนนี้เราระวังให้มากเลยนะ
ไปไปเข้าสู่ป่าไปหาแม่ไป
เกิดลูกมันร้องมันเลย
ไปหาแม่เลยไปไปหาแม่เลยไปไปไปเข้าสู่ป่าไปไป ไปหาแม่ไป ไปหาแม่เลย ไปหาแม่เลยไป เดี๋ยวเรารีบออก
เอากระป๋องเอากระป๋องตักน้ำสาดมาหน่อย
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนดิมันดังแล้วก็จะดู ไปไปเข้าสู่ป่าไปหาแม่ไป ไปหาแม่เลยไป เดี๋ยวเรารีบออก
เอากระป๋องเอากระป๋องตักน้ำสาดมาหน่อย
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนดิมันดังแล้วก็จะดู ไปไปเข้าสู่ป่าไปหาแม่ไป
หัวหน้าต้องเดินไปมั้ง
หาแม่เลยไปหาแม่เลยไป
นี่เด้อ
ไปหาแม่เลยไปมันจะมานี้เหรอวะ เฮ้ย ไปหาแม่ไป เอาของขึ้นรถนี่
เฮ้ยคงมาเอาที่หลังได้
ไป
เดี๋ยวเลยยกขึ้นดอน
ไปสู่ป่า
เราขึ้นเลย อันนี้ นะบีบบีบบีบ
แต่ก็ไม่คายใช่ไหมคราวนี้ไม่คายใช่ไหม
ก็ก็ไม่ขาย
โอเค
นี่
นี่เด้อ
อะไรนะ กืนกืน
อ่าให้เงยหน้าให้เงยหน้า
ไม่ทันไม่ทันใจ
อืม
ไม่ทันใจ ใจร่มๆใจร่ม
ย้อยออกนี่น่ะ
โอ้
เสียงดีเสียงดี
ร้องดังมากเลย โอ้
ดูดีว่าเสียงมันเปรียบๆเนี่ย
อืม
หาหัวนม
อันนี้ไม่ใช่
หาหัวนมอยู่
อันนี้มันจะไม่ตามไอ้นะแล้วนะมันจะตาม